สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
อาหารของอาเล็กค่ะ
อย่า drop ดิอาหารของอเล็กครับผม
อาหารของอาเล็กครับผม
อ่ะเนื่องด้วยเทปนี้นะครับผมเป็นเทปส่งท้ายปีเก่านะครับเป็นเทปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมประกอบกับช่วงนี้เนี่ยโควิดก็เริ่มกลับมาอีกรอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันครับผม
เกี่ยวตรงไหนวะ
รู้สึกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากนะฮะก็เลยไปรวบรวมร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เล็กอะทั้งเคยกินและไม่เคยกินแล้วรู้สึกว่ามันต้องอร่อยแน่ๆวันนี้ก็เลยจะเป็นเทป เนื้อเน้นๆนะฮะแต่ร้านแรกที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าเป็นร้านที่เขามี passion เรื่องเนื้อมากอันนี้ศึกษามา เนื้อต้มบ้านมาครับ เมื่อกี้เล็กกับน้องไมค์มาถึงก่อนเนี่ยได้คุยกับพี่ดำแบบเยอะมากคือเขาเป็นคนที่มี passion ในเรื่องของเนื้อมากๆนะแล้วก็เขามีประสบการณ์ในด้านการทำอาหารเนี่ยเยอะจากการที่ฟังเขาเล่าวิธีการทำวิธีการจัดการกับเนื้อต่างๆของเขาอะแล้วเฮียว่าจุดประสงค์ของพี่เขาดีทำไมเราต้องไปกินเนื้อแพงๆไปกินเนื้อญี่ปุ่นไปกินเนื้อนู่นเนื้อนี่ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะคนญี่ปุ่นบอกว่าเนื้อไทยอร่อยกว่าของญี่ปุ่นอีก
อืม
แต่เรื่องนี้มันก็เป็นแบบต่างคนต่างลิ้นอะก็จะเห็นด้วยตรงกันไม่ได้แต่ว่าพี่ดำเขาก็แบบพยายามที่แบบนำเสนอเนื้อไทยที่เขาก็คือไปซื้อในเขียงที่ตลาดแต่เป็นเขียงที่เขาแบบไว้ใจอะไรเงี้ยครับเอามาทำยังไงเอาเนื้อไทยตรงนั้นมาทำยังไงให้มันมีความพิเศษในราคาที่เล็กพูดได้เลยว่าถูกมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนี่ตื่นเต้นมากเลยฟังพี่เขาเล่าตื่นเต้นมากรอดูครับ
อืม
ดำบอกว่า ต้องกินตอนร้อนๆฮะ หืม นี่เนื้อจากตลาดจริงๆเหรอ
ไม่รู้จะหลอกทำไม
เทปนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะเมนูแรกเลยก็เลยอยากชิมอะไรที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นหมี่เสฉวนนะครับผม เส้นเนี่ยไม่ใช่เส้นแบบไม่ใช่เส้นแบบก๋วยเตี๋ยวไทยเป็นเส้นแบบหมี่จีนหรือแบบอารมณ์แบบราเมงอะไรอย่างงี้
กลิ่นหอมมาโชยมาถึงนี่เลย
เป็นเส้นหมี่แบบจีนนะผัดหมี่อันนี้น่าเผ็ดไปสำหรับหนู ตัวซอสมันจะมีมีความแบบเครื่องเทศจีนนะแบบหม่าล่าหม่าล่าแล้วแบบนี่คือกลมกล่อมมากให้ลองชิมก็ได้นะ พูดไม่ถูกอะแบบ เหมือนน้ำซุปเหมือนน้ำซุปหม่าล่าแต่แบบไอ้รสชาติเผ็ดรสชาติชาที่มันออกมามันก็แบบไม่ได้รุนแรงจนเกินไปฮะอ๋ออย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเมนูเกาเหลาอีกสองอย่างพี่ดำเขาบอกว่าทุกๆเมนูในร้านเนี่ยหัวใจสำคัญของร้านนี้อยู่ที่น้ำซุปครับผมพี่ดำเขาแบบต้มซุปต้มจากจากเนื้อวัวเนี่ยแล้วคือมันคือหัวใจเขาเอาน้ำซุปตรงนี้ไปแบบต่อยอดในการทำเมนูอื่นๆน้ำซุปเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วแล้วทุกอย่างที่มันมาจากความเข้มข้นของเนื้อเนี่ยมันต้องแบบ
โอ้ยเผ็ด
นี่ก็คงจะเป็นเนื้อตุ๋นนะครับ
อื้อหือคือมันไม่ได้แบบยุ่ยไปเลยนะคือมันจะมีความให้เคี้ยวอ่ะอืม
อืม แล้วก็แบบมีมันที่แบบมาเสริม
อืม อืม
อ๋อนี่คือเนื้ออบเป็นเนื้อสามชั้นนะมันหนึ่งชั้นหนังอีกหนึ่งชั้นมันเนื้อหนังสามชั้นไม่ค่อยได้กินเนาะเนื้อสามชั้นนะไม่ค่อยเห็นเลยมั้งปกติกินหมูสามชั้น
ที่พี่เขาบอก ที่พี่เขาบอกไงว่าเพราะว่าการทำให้มันสุกให้มันแบบได้อยู่ในความพอดีอ่ะมันยากเพราะถ้าเกิดสมมติเนื้อสุกเกินไปหนังก็ยังจะยังไม่สุก
อ่ะ
ว้าว
พี่ดำเขาบอกว่าขอร้องให้กินตอนร้อนๆ
ไม่เหมือนเนื้อไทยเลยอ่ะเนาะ จริงๆมันคือเนื้อไทยอ่ะ
แต่นี้มันแล้วแต่คนชอบนะอย่างที่บอกว่าคนอาจจะมองว่าเนื้อญี่ปุ่นแบบละลายในปากเนื้อแบบเอ
อืม
ไฟว์ ละลายในปากแต่เล็กอะเป็นคนที่ชอบเวลากินสเต็กหรือเวลากินเนื้อย่างอะไรชอบมีเนื้อให้เคี้ยวมากกว่าซึ่งพี่ดำก็สามารถดึงเอกลักษณ์ของเนื้อไทยออกมาได้แบบสุดยอดอะแล้วแบบไม่มีกลิ่นเหม็นสาบไม่มีไม่มีเลยอะในลองแบบจิ้มแจ่ว คุณผู้ดูลองคิดภาพตามนะเนื้อหนึ่งชิ้นอะไม่มีส่วนนี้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 ซึ่งแต่ละส่วนอะมันรสชาติไม่เหมือนกันอะแล้วมันทำให้เราแบบได้รสชาติของเนื้อแบบหลายๆอย่างในเนื้อชิ้นเดียวอะนี่เลยว่าคือเสน่ห์ของเนื้อไทยอ่าของผมเป็นต้มยำสดนะฮะก็คือจะเป็นลูกผสมระหว่างเกาเหลาธรรมดากับต้มยำโนเนี่ยจะมีแบบพวกผักสมุนไพรอยู่ด้วยส่วนเกาเหลาก็จะเป็นแบบก็เกาเหลาเนื้อ
อืม
มีเครื่องมีเนื้อต่างๆเนี่ยแต่จะเห็นอะทุกอย่างเขาแบบดูดิเนื้อเนื้อพี่ดำเขาก็ลวกแบบชมพูนิดนึงอะ เนื้อดีมากเนื้อดีมากเลยอ่ะ
อุ้ย อืม
อืมอืม
นุ่มมาก
ชิ้นเมื่อกี้ดีมากเลยอยากสั่งอยากสั่งเพิ่ม เป็นร้านเนื้อที่แบบเล็กตื่นเต้นกับเนื้อทุกชิ้นที่จะเอาเข้าปากอะเพราะมันแต่ละชิ้นคือมัน มันไม่เหมือนกันเลยอะ และนี่คือน้ำซุปที่เป็นหัวใจของร้านนี้นะครับผม มันก็คือน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ว่ามันมีกลิ่น ของเครื่องเทศหรืออะไรที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันมีความแตกต่างแล้วผมรู้สึกมันกลมกล่อมแล้วก็มีแบบเอกลักษณ์ของร้านเนื้อต้มบ้านม้าซึ่งนี่คือหัวใจของอาหารแทบทุกอย่างในร้านนี้นะฮะ
อืม
เป็นซอสสูตรพิเศษเป็นแบบสูตรเสฉวนที่พี่ดำเขาทำเองเลย
อืม
หอม อืม อืมซอสรสชาติออกหวานๆนะแต่ไม่ได้หวานมากเป็นหวานๆเค็มๆแต่ว่าส่วนตัวเนื้อนึกว่าตัวเนื้อมันมันมีเสน่ห์เพราะว่าเนื้อส่วนตรงกลางอ่ะมันจะค่อนข้างลีนส่วนตรงหนังข้างบนก็จะเป็นแบบเป็นหนังแบบหนึบๆไม่ได้มันนะแล้วส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นแบบมันๆแบบนัวๆมารวมกันแล้วผสมเข้าไปด้วยซอสเนี่ย
เสียงอะไรวะ
เนื้อทุกๆชิ้นอะน้ำซุปทุกๆคำซอสทุกๆตัวพี่ดำเขาแบบใส่รายละเอียดลงไปในทุกๆอย่างแม้แต่น้ำจิ้มแจ่วอะเขาก็ใช้แบบน้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วแล้วซึ่งเมื่อกี้เล็กได้ดมข้าวคั่วของเขานะข้าวคั่วเขาไม่ใช่แค่ข้าวคั่วเขาเอาไปคั่วธรรมดาเขาให้เล็กดมเล็กได้แบบได้กลิ่นเหมือนแบบต้มยำเขาเขาใส่แบบใส่ข่าตะไคร้ลงไปคั่วกับข้าวคั่วด้วยเงี้ยเพื่อให้แบบแจ่วของเขาไม่เหมือนที่อื่นทุกอย่างมันแบบผ่านการคิดของพี่ดำมาหมดแล้วเลยรู้สึกว่ามันแบบ
อืม อืม
enjoy กับทุกๆคำที่กิน
เหมือนเราไม่ได้ซึมซับแค่ความอร่อยของอาหารแต่เราซึมซับความใส่ใจของเขาที่อยู่ในชามด้วย
ชาโด
พูดเดียโด ไม่ไกลนานแล้วว่ะ
เนื้อต้มบ้านมานะครับผมร้านเนี่ยเขาอยู่ติดถนนเลยนะครับผมอยู่ติดถนนรามคำแหงเลยปากซอย แปดสิบเอ็ดทับสี่นะฮะอยากให้มาลองจริงร้านนี้พอดูคลิปนี้จบมาเลยนะ
แล้วคุณจะได้รู้ว่าเนื้อไทยที่คุณภาพดีเป็นยังไง นี่ <laughs> นี่อีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าทาวน์อินทาวน์ก็คือโลตัสทาวน์อินทาวน์ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือชื่อร้านว่า โกเบะ
ไปไปกินกันได้แล้วไป ร้านนี้เนี่ยไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดาอย่างที่ผมบอกไปนะคือนี่เขาจะมีวิธีแนะคำแนะนำในการสั่งอาหารให้นะฮะอ่าก็จะเป็นมีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาพริกที่นี่เผ็ดมากสั่งเอาพิเศษบอกด้วยเอาอะไรไม่เอาอะไรก็คือจะมีวิธีการสั่งให้แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีเนื้อแบบเรียกว่าเป็นเนื้อสามเกรดแล้วกันเกรดคือเมนูปกติก็จะเป็นแบบลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับเอ็นแก้วผัดซีอิ๊วไส้ขอบกระด้งอันนี้เนี่ยเหี่ยวว่าเป็นก็เป็นแบบธรรมดา
อืม
แต่จะมีเมนูเนื้อพรีเมียมมีเนื้อโกเบ มีเนื้อน่องเนื้อกรอบเนื้อลิ้นมีเมนูซุปเปอร์พรีเมียมพรีเมียมขึ้นมาอีกก็มีเนื้อข้างเพีย คืออะไรกับเนื้อสันในนุ่มพิเศษซึ่งเนี่ยเราก็ เลือกไม่ถูกนะว่าจะสั่งอะไรเราก็เลย
เราก็เลย
สั่งมาทั้งหมดครับผม
มีข้าวหลาม
แล้วไม่ได้สั่งมาแค่แบบสมมติเนี่ยอันนี้คือพรีเมียมอันนี้เป็นเมนูเนื้อพรีเมียมเราก็สั่งมาทั้งเกาเหลาและลวกจิ้ม
<laughs>
อันนี้เป็นปกติเมนูปกติแต่เป็นเกาเหลาอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเส้นเล็กแห้งแบบปกติส่วนอันนี้เป็นซูเปอร์พรีเมียมแบบลวกจิ้ม เราลองจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก่อน
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey.
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องกินเส้นก่อน อ๋อหิวข้าว ก่อนหน้านี้น้องไม้ไม่กินเนื้อแล้วมันก็เพิ่งมากินแต่แบบกินแต่เนื้อแพงๆอ่ะกินแต่เนื้อดีๆอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เมนูปกติอ่ะมันไม่กินนี่ฮะขอบกระด้งใช่ไหมใช่ปะอันนี้คือขอบกระด้งป่ะครับ ใช่
ขอบกระด้งคืออะไร
เดี๋ยวให้คนไป search Google แล้วก็ขึ้นข้อมูลตรงนี้ว่าขอบกระด้งคืออะไร
เออเฮียก็ไม่รู้เหรอ
ดีมากมันมีความเด้งๆนวลๆแบบมันๆนิดนึงอ่ะ ไส้ นี่เธอชอบมากหืม เอาจริงนะครับเครื่องในที่เล็กกินมาสามอย่างอะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไรมันมีแต่รสชาติแบบหวานๆหอมๆของมันอะมันมีความสุขมากเลยอะมันมีความสุขมากเลยอะ
Please don't talk about me when
อ่านี่คือลิ้นวัวนะครับผมนี่คือลิ้น
Though our friendship ceases from now on. On. If you can't say anything real.
ไม่ต้องกลัวไม่เหม็นเลยเครื่องในที่นี่แบบไม่เหม็นเลยอ่ะหอมไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่เหมือนลิ้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ปกติลิ้นน่ะมันจะมีความกรอบๆเด้งๆใช่ไหมแต่พอมันถูกตุ๋นแล้วมันแบบ
มันนุ่ม
มันนุ่มอ่ะแต่ว่านุ่มแบบกัดไม่ได้ขาดหนูลองชิมน้ำซุปนี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
ยังมีความหนึบนิดนึง จริงเหรอ อุ้ย เข้มข้นมากเลยอ่ะ feel feel เห็นไหมทำอะไรไม่ถูกเลย
<laughs>
<laughs> มันแบบมันหวาน
ใช่หวานมากแบบ
แล้วมันหอม เอออร่อยอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้หวานแบบแหลมนะมันหวานแบบกลมกล่อม
หวานกลมกล่อมแบบกินหวานเนื้อ
เออแล้วแบบ เออ
อ่ะอันต่อไปนะฮะเป็นเนื้อที่เรียกว่าเนื้อโกเบ คือเล็กอะเข้าใจว่าเป็นเนื้อญี่ปุ่นแบบพันโกเบอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะเนื้อโกเบเนี่ยเป็นเนื้อส่วนชายโครงไม่ติดมัน ชายโครงอยู่ตรงแถวพื้นท้องมันจะเป็นเนื้อที่แบบคัดมาชิ้นสวยๆตัดมาชิ้นสวยๆอันนี้คือเท่าที่คุยกับเฮียมานะอ๋อและอย่างหนึ่งที่แบบว่าชื่อเนื้อโกเบเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อก่อนเคยมีแบบคนเก่าคนแก่เขากินอ่ะเขาก็อุทานมาว่าอร่อยเหมือนเนื้อโกเบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยเขามันก็เลยชื่อเรียกว่าชื่อเนื้อโกเบครับผม
อ๋อคือซึ่งจริงๆแล้วเนื้อญี่ปุ่นก็มีชื่อเนื้อโกเบเหมือนกัน
มันเป็นพันธุ์โกเบเป็นชนิดวัวอะไรเงี้ยปาบเขาให้ปาบเขาให้เพื่อความสวยงาม
พันวัว
มันอร่อยมากอ่ะมันไม่ได้แค่ละลายแต่ว่ามันหอมมันหวานมันแบบ
ฮะ
นี่คือเนื้อข้างเพียอยู่ในเมนูที่เป็นซูเปอร์พรีเมียม เนื้อข้างเพียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อชายโครงติดเอ็นซึ่งถูกตัดแต่งมาแบบเฮียเขาคัดแต่แบบชิ้นที่สวยๆมาจริงๆ ด้วยความที่มันเป็นเนื้อตุ๋นเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันจะไม่ได้เปื่อยไปแบบเปื่อยแบบนุ่มไปเลยอะตรง เอ็น เอ็น เนี่ยมันมีความหนึบ
อืมกรุบนิดนึง
อันนี้มาก็คือควรต้องกินมันเป็นเนื้อส่วนที่เราหากินไม่ได้จากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านอื่น
อืม
อืม นะฮะสำหรับร้านโกเบร้านนี้นะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยและสิ่งที่พิเศษอ่ะคือเฮียเขาแบบเอาเนื้อเนื้อไทยธรรมดาที่คนเขาใช้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อทำทำเนื้อกันอ่ะ
อืม
แต่ว่าผ่านการคัดผ่านการตัดแต่งชิ้นเนื้อผ่านการเลือกมาอย่างแบบจนเฮียเขามั่นใจว่าของเฮียเขาดีมากๆจริงๆครับมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มากกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมต้องมาลองต้องมาลองจริงเล็กเล็กโคตรชอบร้านนี้เลย
อร่อย
ร้านอยู่ไหนจ๊ะ
ร้านอยู่ตรงข้ามโลตัสทาวน์อินทาวน์
อืมการกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันจะมีอะไรแตกต่างกันจะไปหลายๆร้านทำไมแต่ว่าร้านต่อไปแตกต่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปและก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านสุดท้ายของเรานะครับผมร้านนี้เนี่ยคนละสไตล์เหมือนกันและร้านนี้ผมพูดเลยว่าเขาได้รับมิชลินบิบกูมองมาด้วยนะฮะ Ten Suns
Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. I'm a man. I spell M A N. O man.
นะครับร้านนี้นะครับผม Ten Suns ไร้เทียมทานนะฮะเฮียเคยสั่งเดลิเวอรี่กินที่คอนโด
อืม
เฮียจำได้มันมีเมนูนึงที่เฮียชอบมากคือบะหมี่แห้งเพราะว่าบะหมี่แห้งเขาอ่ะจะไม่ใช่แบบบะหมี่แห้งแล้วมีเนื้อมาให้แล้วก็แยกน้ำซุปเฉยๆแต่ว่าเขาจะมีซอสสำหรับกินกับเมนูแห้งของเขาเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยบะหมี่แห้งอ่ะก็จะมีซอสราดมาให้ด้วยซอสเนี่ยนัวมากค่ะ เมนูแรกที่สั่งเนี่ยก็คือบะหมี่แห้งนะผมและอันนี้จะเป็นเนื้อโกเบล้วนๆก็คือเนื้อ แบบที่ร้านโกเบที่ทาวน์อินทาวน์เป็นเนื้อชนิดเดียวกันเมื่อกี้ได้สอบถามแล้วชัวร์นี่ชอบมากมันมีความ
เออมันดูเป็นบะหมี่แห้งที่แบบมีความชุ่ม
ใช่เมื่อกี้ได้คุยกับพี่เจ้าของร้านน่ะก็คือเขาบอกว่าเขาอ่ะชอบเส้นแบบของฮ่องกงตอนแรกเนี่ยเขาจะ
ๆเออ
import มาจากฮ่องกงเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าด้วยเรื่องโลจิสติกอะไรต่างๆก็เขาก็ไปได้เส้นเจ้าหนึ่งมาที่อยู่ในไทยแหละแต่ว่าเขาบอกว่าใกล้เคียงกับฮ่องกงมากๆลุย เอาเลย
อืม
พูดถึงเส้นก่อนเส้นดีมากเส้นเหมือนแบบเนี่ยมันหยักๆใช่ไหมเราเลยรู้สึกว่ามันแบบมันมีความแป้งๆมันไม่ได้กัดแล้วแบบลื่นๆขนาดนั้นอะพอมันแป้งๆแล้วมันแบบคลุกกับซอสอะมันเข้ากันมันมันดีมันดีมากๆนะ
เออเนื้อก็แบบมีกรุบกรุบนิดนึงดูดูหยุ่นหยุ่นหนึบหนึบ
อืม เป็นเนื้อโกเบเหมือนร้านโกเบก็จริงนะครับผมแต่ว่าวิธีการตุ๋นของเขาผลลัพธ์ที่ออกมามันต่างกันครับผมคนละแบบร้านโกเบเนี่ยเป็นแบบยุ่ยยุ่ยเปื่อยๆเลยเป็นเนื้อเปื่อยนุ่มๆเลยแต่ว่าที่นี่จะเป็นแบบเป็นสไตล์แบบยังไม่ได้เปื่อยคือเปื่อยแต่ไม่ได้เปื่อยดีครับดีมาก
อืม
นี่เมื่อกี้ก็คือได้คุยกับเจ้าของร้านนะฮะคือซุปเนี่ยเขาจะใช้แบบเป็นซุปจากการต้มเนื้อล้วนๆเขาจะไม่มีไม่ได้ใส่กระดูกเนื้อไม่ได้ใส่ผงชูรสอะไรเลยจะเป็นซุปที่ได้จากการต้มเนื้อ เนี่ยซุปไม่เข้มข้นมาก
กำลังดี
เป็นแบบซุปแบบสดคล่องคอแล้วมีกลิ่นยาจีนนิดนึงใช่ไหม
เออใช่มีกลิ่น
อืมเมนูที่สองที่เราสั่งไปก็คือ เนื้อลวกจิ้มแห้งนี่เน้นแห้งนะเพราะว่าสำหรับเทนซันเนี่ยพอมันเป็นแห้งอ่ะมันมีอะไรพิเศษก็คือน้ำซอสมา
อืม
ในลวกจิ้มแห้งนะก็จะมีมันจริงมันแล้วแต่เราสั่งได้นะเพราะว่าเนื้อที่ร้านเขามีเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อธรรมดาเนื้อซี่โครงเนื้อสดเนื้อน่องลายเนื้อสามชั้นลิ้นวัวเนื้อโกเบเนื้อเพียมีเนื้อหลายส่วนเหมือนกันและที่ชอบอ่ะที่ชอบของร้านเนี่ยคือเนื้อทุกส่วนอ่ะมันใหญ่อ่ะ มันเห็นชัดเจนอย่างเช่นลิ้น ลิ้นก็มาแบบชิ้นเบ้งๆเงี้ยไม่บางนะ หนานะ
แบบเพียปะ
อันนี้เนื้อเพีย อืม เป็นเนื้อที่แบบเน้นเนื้อ
อืม
แบบเคี้ยวขาดเคี้ยวสนุกแต่เนี่ยเล็กอยากลองชิมแก้มมากมีสองชิ้นพอดีหมวยเอาไป นี่ texture แก้มวัวมันแบบ เส้นมันแบบถี่อ่ะแค่ดูด้วยตาก็เห็นว่าเส้นมันแบบถี่แล้วคิดว่ามันต้องแบบรู้สึกมันต้องเคี้ยวง่ายรู้สึกมันต้องนุ่มอ่ะไป อืม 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 อืม
เหมือนผสมผสานระหว่าง
ลิ้น
อืม
มันเป็นส่วนผสมที่ดีระหว่างลิ้นกับเนื้อเปื่อยอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ลิ้นดีมากลิ้นดีมากนะถ้าเกิดมาเนี่ยต้องระวังของหมดอ่ะที่ว่าลิ้นคือดีมากเนี่ยเขาเลยมีข้าวสตูลิ้นวัว
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เขายังมีซอสข้างบนมาให้เป็นซอสพริกไทยดำนะนี่เป็นข้าวหน้าเลย อืมแบบนี้ต้องแบบนี้
วันไว้
ไปเอาให้หมดเอาให้หมดวันไว้อืม อืมนี่ไม่ได้ทำแค่ในรายการนะชีวิตจริงมันก็ทำงี้แหละ หืมลิ้นดีมากๆเลยฮะแบบมันนุ่มมัน ละมุนมันไม่เหม็นไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นคาวโอ้โหถ้าให้ตามมากินเทนซันคือห้ามพลาดลิ้นเด็ดขาดห้ามพลาดลิ้นห้ามพลาดเนื้อโกเบเด็ดขาดอย่างอื่นหมดยังไม่เสียใจเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดเล็กมาคราวหน้าเราลิ้นหมดนี่คือเล็กแบบกัดลิ้นตัวเองตายอ่ะ ลิ้นดีมากเนี่ยโหนี่โคตรอร่อยแล้วคือซอสเป็นซอสพริกไทยดำราดมาให้แล้วมันมันเข้ากันมากยิ่งถ้าเกิดว่าแบบเราราดน้ำจิ้มที่เราปรุงเองลงไปเนี่ยหมับเขาให้ แล้วก็ตักขึ้นมากับข้าวแบบนี้
รัวลีรัวลี
คือจะบอกว่านี่คือหนึ่งในเมนูลิ้นวัวที่แบบสำหรับเล็กคืออร่อยที่สุดตั้งแต่กินมาเลย ก็อย่างที่บอกนะครับผมร้าน Ten Suns ไร้เทียมทานเนี่ยเขาก็ได้รางวัลมิชลินบิบกูมองมาฮะตอนนี้มาได้แบบสามปีซ้อนละคือปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด เล็กไม่ต้องมาก็การันตีได้ว่าแบบของเขาต้องดีแน่ๆแต่ว่าวันนี้เล็กมาช่วยการันตีว่าดีมากต้องมาเทนซันไร้เทียมทานพูดจริง อ่าสำหรับ อี พี นี้นะฮะก็เป็น อี พี ส่งท้ายปีเก่านะเป็น อี พี สุดท้าย
ของปีนี้
ของปีนี้แล้วนะฮะ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่
ทิชชู่ทิชชู่
เช็ดเหงื่อ <laughs> ที่สนับสนุนพวกเรากันมานะครับผมก็ปี สองพันยี่สิบ อะเล็กเชื่อว่ามันหนักมากสำหรับทุกคนแหละก็ขอให้ทุกคนโชคดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม
ก็หวังว่าอาหารของอเล็กจะเป็นสิ่งดีๆใน
สิ่งดีๆสิ่งหนึ่ง
สิ่งดีๆสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบเออยิ้มแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินได้ในปี สองพันยี่สิบ
อืม
และ สองพันยี่สิบเอ็ด ในอนาคต
สำหรับปีหน้าเนี่ยเราก็ยังจะไปกินแบบนี้ต่อไปแหละแต่ว่าด้วยความที่มันขึ้นปีใหม่แล้วเนี่ยเล็กก็อยากจะถามคุณผู้ดูมิตรรักแฟนเพลงของอาหารของเล็กเนี่ยว่านอกจากการไปกินเนี่ยหรืออยากการทำอาหารเนี่ยอยากจะให้เราไปทำอะไรอื่นบ้างไหมก็ลองคอมเมนต์กันลงมาได้และก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ติดตามมาจนเนี่ยปีกว่าๆจนมาสิ้นปี สองพันยี่สิบ ถ้าเกิดว่าพวกเราทำอะไรที่ ไม่เหมาะสม ไม่ขอโทษนะไม่ได้ทำอะไรไม่เหมาะสมเลย <laughs> พวกเราทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับผมก็ต้องต้องขออภัยด้วยอ้าวสำหรับอาหารของเล็ก อี พี นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆจริงๆนะครับผมอาหารของเล็ก
อาหารของอเล็กเรื่องกินอ้าว ทำไมไหนบอกพร้อมกัน
เนี่ยหนูเป็นแขกรับเชิญมากี่ อี พี แล้วหนูยังไม่รู้จังหวะการพูดอาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจังอย่างนี้
ฟังนิดนึง
อาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจัง
อาหารของอเล็กเรื่องกินเราจริงจัง ได้ไหม
ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ยอด Subscribe ของเราเนี่ย ไม่ค่อยเพิ่มมาสักพักแล้วนะครับผมอย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับสำหรับปีหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนไปกินอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับปีนี้สวัสดีปีใหม่จ้า
ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
อุ๊ย มาสวยว่ะ
สวัสดีปี
ใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่